หลังจากไป บิณฑบาตกลับมา โปรดญาติโยม รับศรัทธาญาติโยม กลับมาวันนี้เป็นวันพระ วันธรรมสวนะ ก็จะได้พิจารณาอาหารบิณฑบาตยามเช้า
อันเกิดจากบุญนั้น
จากอาหารที่เราบิณฑบาตมารับ จากศรัทธาญาติโยมมา ก็จะได้พิจารณา ฉันพิจารณาดู เพื่อเป็นกำลังในการฝึกปฏิบัติ ใช้บำเพ็ญเพียร เครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ก็ขอเจริญพรญาติโยม อนุโมทนาบุญด้วยกันนะณศาลาพระศิวลีวัดชิม ผู้บำเพ็ญเพียรก็สามารถ หาเครื่องเผากิเลส กำจัดกิเลสตัวเองให้น้อยลง จากความโลภความโกรธความหลง อย่างที่เมื่อวานนี้ ได้เกริ่นหัวข้อไป ในเรื่องการผู้ไม่ประมาท จะไม่พลาดใน3สิ่ง คือสิ่งที่ควรคิด คิดจะทำอะไรบ้างในปัจจุบันถึงจะมีสติ กิจที่ควรทำ ทำอะไรบ้างกิจ10อย่างวันหนึ่ง สิ่งที่ควรพูดพูดอะไรบ้าง ในหนึ่งวัน ความคิดคำพูดการกระทำ มันไปด้วยกันได้ไหม ต้องพิจารณาดูตัวเอง พระพุทธเจ้าสอนให้ดูตัวเองจงไม่ประมาทในความคิด ในการกระทำ ในการฝึกวันปฏิบัติแม้แต่พิจารณาอาหารนี้ ก็เป็น ปัจจัย4ปัจจเวก4อยู่ในปัจจเวก4มีจีวรพิจารณาไหมตอนเช้าจีวรัง อาหารบิณฑบาต โปรดญาติโยมมาแล้วพิจารณาไหม เป็นของเน่าของเหม็นไหมกินไปแล้วเพื่ออะไร กินแล้วก็นอนเกิดประโยชน์อะไรไม่ได้เกิดประโยชน์มีแต่โรคแต่ภัย เสนาสนะ อยู่อาศัยเคยปัดเคยกวาดไหมเคยรักษาความสะอาดไหมพิจารณา ยารักษาโรค คิลานะปัจจเภสัชเนี่ย พิจารณา ต้องชินต้องฉัน น้อยมากเท่าไหร่เพื่อเป็นกำลัง ในการฝึกปฏิบัติต่อไปเอาพิจารณาอาหารบิณฑบาตนะวันนี้ก็ได้เยอะพอสมควรหน่อย เต็มบาตรพอ ไม่มีย่ำไม่เอาย่ำใช้1 บาท พอ ปฏิสังขายโยนิโสปินตปตังปฏิเสวะมิเนวะทวายานามัทายานามันทนายานาวิภูสนายายาวะเทวะอิมัสสกายสันทิติยายาปนายะวิหิงสุปารติยาพรหมจริยานุคหายะอิติปุลานันจะเวทนังปฏิหังคามินาวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิยาตราจะมีภวิสตินวัจตาจะพาสุวิหารโรจติ เต็มบาทพอนะไปรับมา ไม่เอาเยอะ เพื่อเป็นกำลังในการ ใช้ความเพียรทำความเพียรเพื่อเผากิเลสอย่างยิ่งละโลภโกรธหลงให้น้อยลงที่สุดเท่าที่จะทำได้